สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำไก่สวรรค์นะคะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ อันดับแรกเลย วันนี้เราจะใช้อกไก่นะคะ ก็จะซื้ออกไก่มาประมาณกิโลครึ่งนะคะ หลังจากนั้นนำมาล้างทำความสะอาดค่ะ ลอกหนังออกนะคะ ให้เหลือเฉพาะเนื้อนะคะ หลังจากนั้นก็สะเด็ดน้ำค่ะ หลังจากที่เราสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหั่นเนาะ ให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะหั่นให้บางกว่านี้ก็ได้นะคะ เพื่อเวลาทานจะเป็นแผ่นๆนะคะ วันนี้ก็จะหั่นประมาณ2มิลนะคะ ก็จะหั่นให้พอดีพอดีนะคะ อันนี้ก็คือตามความชอบของเพื่อนๆเองเลย ว่าจะอยากได้แบบไหนนะคะ อยากให้เป็นแผ่นหรืออยากให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแท่งๆใช่ไหมคะ ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะทำเป็นแบบแผ่นๆค่ะ เมื่อเราได้เนื้อไก่ทั้งหมดแล้วนะคะ เราหั่นเนื้อไก่ทั้งหมดแล้ว เราก็จะมาเริ่มทำขั้นตอนวิธีการทำน้ำหมักกันเลยนะคะ วิธีการทำน้ำหมักก็เราก็จะเติมน้ำนะคะ ลงไปในกระทะนะคะ เราตั้งไฟนะคะ ไฟไม่แรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ 250 กรัมค่ะ เราเติมลงไปนะคะ เราต้องใส่น้ำก่อนนะคะ ไม่งั้นน้ำตาลอาจจะไหม้ได้นะคะ เมื่อเราเติมน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวแล้ว เราก็จะเติมน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายแดงอีก 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ระหว่างนี้ก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ หลังจากนั้นเติมเกลือค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เติม ซอสปรุงรสนะคะ ฝาเขียวนะคะ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลานะคะ อีก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้ส่วนผสมของเรานะคะ ละลายเข้ากันดีค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนี้ก็ระวังไหม้ด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการเคี่ยวน้ำปรุงหรือน้ำซอสของเรานะคะ เมื่อน้ำตาลเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะดับไฟค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็น หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำส่วนผสมนะคะ ที่เราผสมเมื่อสักครู่นะคะ มาเทลงไก่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นวดไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำ แห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติม พริกไทยนะคะ พริกไทยป่นนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เม็ดผักชีอีก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เอาไปบุบให้แตกนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ชอบมากใส่มากนะคะ ชอบน้อยก็ ใส่น้อยนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าอีกรอบนึงนะคะ ให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะหมักไก่ทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตากกันเลยค่ะ เราก็ มาคลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปตากนะคะ เพื่อให้น้ำซอสที่เราปรุงไว้นะคะ เข้าไปในเนื้อไก่ดีนะคะ เราก็จะตากนะคะ อาจจะใช้กระด้งใช้ตะแกรงตากนะคะ วันนี้ไม่มีนะคะ ก็เลยตากด้วย ถาดอลูมิเนียมนะคะ เพื่อนๆก็จะเรียงไปให้เต็มเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ตากนะคะ ก็สามารถหมักแล้วใส่กล่องนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นได้นะคะ เราก็จะตากไว้ประมาณ 1 แดดนะคะ ถ้าแดดแรงๆก็ 1 แดดนะคะ หลังจากที่เราตากแล้วเนื้อไก่ของเราก็จะแข็งนะคะ แข็งขึ้นนะคะ ก็จะมีความใสแล้วก็แข็งขึ้นนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ทอดนะคะ ก็สามารถนำเข้าตู้เย็นได้นะคะ ใส่กล่องแล้วก็ปิดฝาเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาทอดนะคะ อาจจะทอดด้วย กระทะน้ำมันนะคะ หรือจะทอดด้วยหม้อทอดไฟฟ้าก็ได้นะคะ วิธีการนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ไก่สวรรค์นะคะสำหรับไว้ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆได้แล้วค่ะ เมนูนี้นะคะ เด็กๆคงชอบนะคะ เพื่อนๆลองทำให้ลูกๆที่บ้านทานดูนะคะ ช่วงกักตัวอยู่บ้านนะคะ ชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือแนะนำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ